นี้นะครับจารย์แซ่บนะครับอยู่ที่สระแก้วนะครับนะอยู่ตรงที่ร้านที่มีชื่อว่าร้านจอยยำยำนะครับวันนี้เราก็ แม่มาตามลายแทงเลยนะเพื่อนผมบอกว่าที่นี่อร่อยมากนะครับ แล้วก็ทางร้านก็จัดมาเลยนะครับอันนี้คือเมนูเด็ดของทางร้านอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ อะไรวะยำอะไรวะ ยำวุ้นเส้นโบราณนี่ของอร่อยเยอะมากเลย นะครับมีทั้งอะไรปูเนี่ยสดๆเลย กุ้งก็สดเดี๋ยวขออนุญาตทีละอย่างเพราะว่าเดี๋ยววุ้นเส้นมันจะจืดซะก่อน ไม่จืดมันจะดูดน้ำซะก่อน เราชิมมันนะ โหน่ากินมากครับ ร้านนี้ชื่อร้านจอยยำยำนะครับอยู่ที่ ข้างสนามกีฬาใช่ไหม ข้างสนามกีฬานะฮะ ของสระแก้วนะครับของสระแก้ว วันนี้จารย์แซ่บไปงานที่อรัญญประเทศมาครับ โอ้ย แม่วะ โต๊ะเราเสียงดังไปเปล่าวะ โอ้ยรสจัดวะ รสจัดเปรี้ยว หวานเค็มกำลังดีอ่ะ เดี๋ยว วุ้นเส้นโบราณโอ้ย อะไรของมึงเนี่ย วุ้นเส้นโบราณเนี่ยก็จะมีถั่วมีอะไรเนี่ยนะมีหมูสับเนี่ย กุ้ง ตัวโคตรใหญ่ สุดยอด FC จังนะ อร่อย มีอะไรอีก
ยำปู
อันนี้ยำปูนี่
ลองชิมยำปู
ขออนุญาตครับ ปูนี่มันสดมากนะโคตรสดนะ สระแก้วเลยปูนี่โคตรสดเลยดู เนื้อเรียงใสๆเลย โอ้โหอันนี้ใส่ปลาร้าไหม ไม่ใส่นะ
ไม่ใส่
กัดสักคำดีวะชื่นใจดีวะ น่าจะหวานดีเลย ฉ่ำโคตรโคตร โอ้โห อร่อยเลยหวานฉ่ำเลยเฮ้ยอร่อยเดี๋ยวกลับมากิน อะไรอีกวะอันนี้เป็น กุ้งสดเป็นตำใช่ไหมตำหรือยำ
ยำ
ยำกุ้งสด ไอ้ข้าวโพดนี่ท่าทางจะอร่อยเว้ย น้ำยำเขาอร่อย แล้วกุ้งนี่บอกตรงนะสดมาก สดโคตรเนี่ย ตัวใหญ่ด้วย ฟินโคตร ต่อไป
แก้เผ็ด
ไม่ไปด้วยนี่เหรอ
แก้เผ็ดเมนูนี้ ทะเลทอดกระเทียม
ทะเลทอดกระเทียม คือปลาหมึกใช่ไหม
ใช่ค่ะกุ้งปลาหมึก
เราต้องกินเปล่าๆก่อน เวลากินพวกนี้มันต้องกินเปล่าๆก่อนนะครับว่าเขาทอดแล้วหมักก็เป็นยังไงนะครับ อร่อยว่ะ มันไม่เนาะ หมักดีทอดไม่เหนียว ลองน้ำจิ้ม เมื่อกี้กินเปล่าๆแล้วอร่อย ลองว่าน้ำจิ้มเป็นยังไง อร่อยเว้ย อร่อย ไม่ผิดหวังเลย
ผัดมาม่าลองผัดมาม่า
มาก
ยกขึ้นมาเลยค่ะพี่
ภูมิกับสั่งดังแล้วภูมิกับ โอ้โห หากินยากเลยมาม่าเนี่ย แต่เขาใส่เลยเนี่ยเขาใส่นี้อันนี้ดูมีสีสันมากเลย
เอา ไข่กุ้งต้องกินคู่กินด้วยกันเลยค่ะ
ดู มันต้องมีต้องไหนเนี้ย มันเคี้ยวไปมันได้ texture มันหน่อย โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงยอมกูหน่อยเถอะวันเนี้ย อร่อย ต้องใส่พริกอีกหน่อย ผมถ้าใส่น้ำยำนี่แม่งท่าทางจะอร่อยว่ะ อร่อยดี ใส่นี้อร่อยเลย ดู นี่แหละหมูกรอบ
สามชั้น ยำสามชั้นปลาร้า
สามชั้นอ๋อที่คิดว่าคอหมูไม่ใช่นะ สามชั้นปลาร้า สามชั้นทอดปลาร้าไม่ได้หมายว่า ตอนแรกเข้าใจว่าสามชั้นเนี่ยเอาไปหมักปลาร้าแล้วทอด ไม่ใช่นะครับสามชั้นทอดแล้วก็ใช้น้ำยำแล้วมีปลาร้าใช่ไหม ที่นี่ทำน้ำยำอร่อย น้ำยำอร่อย เด็ด เด็ด ใครมาถึงสระแก้วผมบอกเลยว่าร้านยำนี่อร่อย นะครับชื่อร้านขออีกที ร้านจอยยำยำ นะร้านจอยยำยำ นะเปิดเวลา 16 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกานะครับคำว่า 16 นาฬิกาคือ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับเข้ามาได้เลยนะครับที่นี่เปิดบริการทุกวันไหมเอ่ย หยุดวันอาทิตย์ไหมหรือเปิดทุกวัน
ไม่หยุดค่ะ
เปิดทุกวันนะครับนะหรือใครจะมาสำรองจองโต๊ะก็มาที่เบอร์ 083 939 655 นะครับ 083 939 655 นะครับ ก็มาได้เลย 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ อยู่ข้างสนามกีฬานะครับ ที่สระแก้วนะครับ เดี๋ยวไงพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ กินต่อกันนะ มันแซ่บ